สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงสมองสบอนสุขุสู่คนเนาะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสโบชาแนล บ่ว่าทางฝั่งลาวทางฝั่งไทยหรือว่าทางสหรัฐ USA เนาะพี่น้องเนาะกับสบายดีสวัสดีเด้อ ทุกหมองทุกบอนที่เข้ามารับเบิ่งรับชม พี่น้อง ตอนนี้พี่น้องเอ้ย มีผู้บางคนพ่อลูกอ่อนแม่ลูกอ่อน อยากไปกินน้ำเฮาได้พี่น้อง อยากไปกินน้ำเฮาได้ตอนนี้นะ
เงินเลี้ยงทีมงาน
สะโบว่าสิไปเลี้ยงทีมงานพี่น้องเอ้ยก็คือ
ทีมงานที่กัน
<laughs> ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นได้ฝากเงินมาเนาะให้สะโบไปเลี้ยงทีมงานเงิน70 ดอลลาร์เนาะ
น้อยกินน้ำแน่ลูก
ขอกินน้ำพ่อใหญ่ดู ขอกินน้ำป้าดู พ่อใหญ่เอ้ยขอกินน้ำหน่อยเด้อ
จ้าก่อนถูจ้า
เยอะจ้า เออมีคนอยากไปกินน้ำ
สบายดีพ่อใหญ่แม่
ใส่แอปดิ ผู้เคยลาวก็ซ้ำมวยก็สิไปกินน้ำได้พี่น้องเอ้ย เมื่อยเมื่อยไปหวานเขาฮักกะมาเคยลาวก็น้ำพร้อมพนาไปไปไป ผู้ทางนี้ก็สิไปกินน้ำป้าโทษมีแต่ผู้สิไปกินน้ำได้พี่น้อง
70พันพ่ออยู่บ่เนาะ
เออสิพ่ออยู่บ่เงินนี่สิพ่อจ่ายอยู่บ่เจนี่ก็สิไปกินน้ำได้บาทนี่
70บ่พ่อก็เส้นไว้พ่อใหญ่ไปจ่ายน้ำหลัง
เซ็นไว้ให้ลุงบุญไปจ่าย
บ่พ่อก็เส้นไว้โลดแหละ
เซ็นไว้ให้พ่อใหญ่ไปจ่าย
พ่อใหญ่ไปจ่ายนะลูก
ตอนนี้เฮาก็สิไปแหละพี่น้องเอ้ย ทีมงานเฮาก็มายังพันครบดอก แต่ตอนนี้สะโบสิพานี่ ไปกินก่อนทีมงานกะเริ่มทยอยมาเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวสะโบสิถ่ายคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆได้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวถามไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ย ฮอดเฮือนสะออนแล้วแหละพี่น้องฮอดเฮือนสะออนแล้ว โอ้เพิ่นก่อเฮือนใหม่ออกมาเป็นหานค่ะ นี่ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วพี่น้อง
แอบมา
มามาเอ้แหละพี่น้องเอ้ย สิเว้าสู่พังเลยเฮือนเจ๊แตวนี่พี่น้อง สะโบเอิ้นในนามมาร้านกับเฮือนแม่เฒ่าเนาะ เพิ่นก็เป็นน้องของแม่เฒ่าตุ้มพี่น้องเอ้ย เพิ่นขายเพอมื้อนี้ก็เฮาก็สิมา เลี้ยงทีมงานอยู่นี้อยู่เฮือนของแม่เฒ่าแต้วนี่พี่น้องเอ้ย เจ๊แต้วเจ๊ตุ้มคันม่วนก็แม่นอยู่นี่พี่น้องเอ้ย อันมื้อนี้แม่เฒ่าอยู่เฮือนมื้อนี้ เจ๊แต้วอยู่เฮือนมื้อนี้ขออนุญาตเด้อแม่เฒ่า <laughs> แล้วกูเตะปากมึงได้เรา อัน สะออนนั่นออกหน้าหวานกะหวานเข่ายังเพิ่นเข้ามาพี่น้องเอ้ยสะโบโทรไปอัน <laughs> ห่วยเมื่อยเฮ้ย อันเอาลูกเอาล้านซองมืออะไรพี่น้องเอ้ยสะโบนะ <laughs> เอาร้านสองมื้อแล้วบ่ได้ไปทางใดนี่
เบิ่งดูนี่
สมวยตัวสะโบอ่ะอีกหามื้อจังสิแล้วโอ้ยตายสะโบว่าตายคักๆลูกมันก็ดื้อคือลิงคือข่างนี่
แซ่บบ่ แซ่บบ่พ่อใหญ่แซ่บบ่
โอ้ย
กับพ่อ
หมา
บ่
บ่ได้ดื้อได้นี่นะ
นะพ่อใหญ่มันซื้อให้กินน่ะขนมน่ะ
พ่อใหญ่ใจดีบอกว่าให้
พ่อใหญ่ร้านจะกินขนมบ่ได้แซ่บไปแท้นี่
พ่อใหญ่ใจดีบอกว่าให้มาสนับสนุนร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่ เพิ่นว่าบ่ต้องไปกินบ่อนอื่นเพิ่นว่า
ร้านน้อยก็มาสนับสนุนขนมถุงบักใหญ่
ให้สนับสนุน บ้านตัวเองเพิ่นว่า
มันกินน้ำไหนเอา
นั่นล่ะคันของฟรีแล้วพากันเลือกเอาขนมยุ่งหยังยุ่งหยังเนาะซูนี่เนาะ
บ่นะเอาถุงเดียวเลือกบ่ได้
โอ้
เลือกถุงทอง
สอง เอ้ยน้องนี่
ได้แล้วบ่เราบ่เอาคนละซอง
พอยายแย้มนี่ก็ลูกชิ้นก็ไข่ปุ้งนี่บ่มานี่
ได้แล้วบ่เราบ่เอาคนละห่อ
พอยายแย้มก็สิเอาเพอพี่น้อง รวมแล้วจักถ้วยนี่2 4 6ถ้วย7ถึงพอยายแย้ม7ถ้วย ส่วนสาวพินสาวไข่
เอิ้นพ่อใหญ่มากินขนม
ท่านหมอดวงตาคุณระเบียบสิตามมานำหลังพี่น้องเอ้ยตอนตั้งวง
ฝนบ่ตกมื้อเดียวขี้ฝุ่น
นี่พา น้องๆครอบครัวมากินก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นอยากลูกเพิ่นว่า เมื่อยมาแต่วานเขาขอกินน้ำในเด้อว่าซั่นพี่น้อง
ขอกินน้ำแหน่เห็นว่าทีมงานกินบ่
โอ้ทีมไงกินใน
บ่ทีมก็ให้กินแหน่ก็อยู่ในชายคาเดียวกันอยู่
ทีมลูกน้อยอันนี้
ทำกันมื้อนี้อบอุ่น
ตัวชาวบ้าน
เห็ดไผเห็ดมันบ่
ขนมเร็วๆนี่ พี่น้องร้านข่อยมาเอาขนมแล้วนี่
ถูจ้าดูอ้ำถูจ้าดูลูกถูจ้าดู
ถูจ้าดูลูก
ถูจ้าเร็วๆ ขอบใจพ่อใหญ่เร็วๆเลี้ยงขนมนี่ ขอบใจพ่อใหญ่เร็วๆโธ่
ถูจ้าก่อน
จ้าเอ้ยจังซี่ลูกถูจ้าเอ้ยจังซี่
ถูจ้าหักถูจ้าพันเป็น
ก้มลงถูจ้า
เก่ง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 ได้ขนมแล้วขอบใจเด้อพ่อใหญ่เอ้ยเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
เฮงรวยๆร่างกาย
เลี้ยงทีมงานเฮากันเนาะ พวกนี้ทีมงานกินเรียบพวกนี้นะ
มาเด้อพี่น้องกินก๋วยเตี๋ยว
ขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณเป็นอยู่บ่
ขอบคุณขอบคุณเด้อ
พ่อใหญ่แม่ใหญ่เลี้ยงเพอเนาะ
ขอบคุณเด้อ
บ่ได้เลี้ยงเพอ
ทุกคนเด้อ
เลี้ยงทีมงานเฮาซีมากินเฮากับทีม
เลี้ยงทีมงานกับท่านนี่ก็ตอดน้ำเลย
เฮาก็เป็น
ขอบคุณนะ พ่อใหญ่ใจดี20 ดอลลาร์แล้วก็ ทานสมบูรณ์ลุงสมบูรณ์20 ดอลลาร์ แล้วก็ลุงน้อย40 ดอลลาร์ ทานส่วน20 ดอลลาร์ แล้วก็
แล้วมาส่งมันบ่อย่ามัน
ทานสู้
อันเจ้าน้อยจะเห็ดก็ได้
ทานสู้แซเติร์ด
เห็ดให้ของพอเด็กหน่อยซุมนี้
20 ดอลลาร์เนาะที่มาเลี้ยงทีมงานเฮาก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อขอให้ ครอบครัวของท่านอยู่ดีมีแฮงเฮงๆรวยๆเด้อเนาะอีหล่าเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเลี้ยงแนวอยู่แนวกินก็ขอให้เป็นเศรษฐีมีหมั่งเด้อเนาะ
ให้ร่ำให้รวยเนาะ
โดย
เทื่อนี้เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเทื่อหน้าเลี้ยงหมูกระทะ
<laughs>
น่ะ
เรียกใหญ่ขึ้นไปอีกได้
มันหมักผิดป่ะเนี่ย
ยังอยากมีการเลี้ยงหมูกระทะอีกพี่น้องเอ้ย
เอา ก็ต้องซื้อเลขก็ต้องอะไรเนาะ
สาวหมวยว่าเทื่อหน้าเลี้ยงหมูกระทะเด้อว่า
เทื่อหน้าก็เลี้ยงหมูกระทะลูกร้านอีกแล้วเนาะเทื่อนี้เลี้ยงอัน
ซื้อหมูกระทะลงมานี่เนาะ ตั้งเท่าไรเตาเลี่ยนๆอยู่นี่ กินซุ่มกันสวดๆอยู่นี่เนาะ เฮ้ยว่าวเลยยาวค่ะเจ้า
ก็จักเทื่อได้แล้วเนาะ
ขึ้นหน้าปานซิวเลยเด้อ
บอกไปซะแล้ว
พอนัวพอนัวหัวหมอนเนาะพี่น้องเนาะ
หายก็กินอะไรแล้ว
<laughs> หายก็กินอีหลีแล้วว่าซั่น
บ่หายก็บ่กินแล้วบ่มีเงินซื้อ
สบายดีท่านหมอ
ผ่าก็กินได้แต่ว่า
ท่านหมอดวงตาคำผู้วงมาแหละพี่น้อง เท่าจนมืดพี่น้องเอ้ย
ผู้คำผู้คำเหมือนคำผู้
โอ้ยขอว่านามสกุลเจ้าเบิดขอว่านามสกุลเจ้าพิษบ่
คำพูดชื่อผัว
ขอว่า
ว่าคอยได้ซื้อคำผู้แต่นามสกุลคอยนะผู้คำ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัย
เจ้าคือว่าแน่นั่นเจ้าคือบ่ถามเขาเจ้าคักแน่
ท่านหมอดวงตาคำผู้วงขอยว่า
เออ
ท่านหมอดวงตาคำผู้คำ
ผู้คำ
ผู้ค
โอ้ยจะมันเว้ายากขอซ่าเนาะ
คำผู้น่ะผัว
เอาไหมเห็นว่า
ผู้คำน่ะนามสกุล
นั่น <laughs> โอ้ยเนาะ
เปิดเห็นแล้วไง
มันเว้ายากแน่นี่แหละมันใกล้เคียงกันโพด
ว่าก็ยังว่าวันนี้เอานามเอาถือความเป็นนามสกุลผมว่าคอยได้นามสกุลก่อนที่จะได้เจ้าได้
คำผู้กับผู้คำ ศาสตร์
เจ้าแล้วมาสื่อน้ำลังข่อย
ท่านหมอดวงตาคำผู้
ผู้คำ
ผู้คำมึงเข้าใจคำว่าผู้ก่อนจะคำบ่
น่ะ โอ้ยบ่จือ ผู้คำ ผู้คำ
เออ
ท่านหมอดวงตาผู้คำมันสิออกคำผู้อีกมันคำเดียวกันมันแค่เว้ากลับไปกลับมา จนค่ำพี่น้องเอ้ยจังมา
เบียร์
เจ้านั่นจนค่ำจังมาอันนั้นเขาสั่งเบียร์นั่นเขาจะมาส่งเบียร์กับน้ำแข็ง สิเลี้ยงทีมงานเอาเข้าไปเลยนี่เจออนเจ้าภาพให้มาอุดหนุนเจ้าได้นี่นะอุดหนุน
ใจเจ้าภาพหลายๆเด้อ
ก๋วยเตี๋ยวเจ้านี่
เอามา สอง
เบียร์มาแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวว่าเขาปรุงแล้วให้ปรุงยังไม่ถูกเลย
ทีมงานหมักมวนต้องเอาเบียร์ สามลังกับเบียร์สามลังกับน้ำแข็ง
เขาก็คือเปิ่นไม่เขาเลย เอาไงสิบาบาบน่ะปากนะ ไม่ยิ่งถูไม่ถูที่ถูที่ก็
ไม่
เงินข่อยสิพอจ่ายบ่เนาะ
ป่วย
ไม่ถูกว่า ไม่ถูกรู้ตะเกียบ
เอา เอาไม่ถูหื้อตะเกียบมาซะ
เทิงก๋วยเตี๋ยวเทิงเบียร์เนี่ยมันสิเบิดเท่าใดเนาะ <laughs> เงินบ่พอจ่ายก็ออกซอยนี่เด้อ
กินหันเส้นหันนี่แล้วไปจ่ายหันนั่นนะ
เงินบ่พอนี่ออกซอยนี่เด้อ
ห้านนี่เส้นได้ห้านนั่นจ่ายสดนะแก่มาน่ะจ่ายสด
<laughs> เออ
โอ้ยห้าไหนเส้นได้แต่เขาเพียว
เท่าไรนะทั้งหมดน่ะบ่
เส้นจะเก่ากัน
กัน
คุณระเบียบคือบ่มาว่าคุณระเบียบนี่
ทิมอยู่บ่น้ำสุกนะ
คุณระเบียบยังบ่มาพี่น้องเอ้ย
ทิมก่อนจะปรุง
อยู่อัน
มาถาตั้งแต่3 โมง
รถอันเหยียบแล้วจะปูแต่มือไปมอบเข้ามือตำรวจเลย
บ่
หลักกินอันนี้เขาจะ
อิหยังก่อรถเจ้าน่ะเหยียบเล็กตะปูตะมือไปมอบข้อมให้ตำรวจพู้น
แล้วก็มาจอดมันก็ถอนออกเลยจะพูกัน
ฮะก็มาจอดโอ
ใจไปดง้
ย
เออ มาบอกคือว่าแหวะเพลงของเราก็เลยไปจอดไว้ซะ
แพงบ่จอดนะ
80 บาท
เออเจ้าจะเอาน้ำข่อยอยู่80นะ
อ๋อ
<laughs> <laughs> ยันว่าขาพาไปมอบคอมเนาะพี่น้อง ก็เลยจะเอาขาจอดรถเหยียบเหล็กตะปู80 บาท <laughs> นี่เด้มื้อนี่มาเลี้ยงเลยเด้มื้อนี่นะเลี้ยง
เออเรียก
อัน
เสียหัวขาดก็พอแล้ว
เออเลี้ยงอัน
เสียคอขาด
เขาเอิ้นหยังก็เลี้ยงปิดหยังก็
เจ๊
ปิดฤดูกาล
เจ๊บอล เส้นมีนะวะ
คุณระเบียบบ่มาเนาะ
โอ้กลางคืนมาเสียไปส่งมันทันติ
เอากะบ่ส่วนคุณระเบียบมึงดู โอ้ย ไปนำกันพอบ่ส่วนเพื่อน <laughs> ไปนำกันมืดมือ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณผู้สนับสนุนเนาะ ทีมงานเฮาก็คือผู้ที่หนึ่งกับพ่อใหญ่ใจดีเพิ่นบ่ประสงค์ออกสื่อออกนามเนาะพี่น้องก็20 ดอลลาร์ ผู้เพิ่นให้เงินมาให้เลี้ยงทีมงานเฮาเนาะพี่น้อง ก็ พ่อใหญ่ใจดี20 ดอลลาร์แล้วก็ ลุงบูน20 ดอลลาร์
ข่อยได้ก็กิน
แล้วก็ลุงน้อย40 ดอลลาร์ ทานส่วน20 ดอลลาร์ แล้วก็ ทานอัน สู้แซเติ้ล
เดินคุณบอลไม่ใช่
ทานสู้แซเติ้ล20 ดอลลาร์เนาะพี่น้อง กับรวมๆก็เป็น
อยู่ไม่ใช่หมองยาว
ไปนอน
120 ดอลลาร์เนาะพี่น้องเพิ่นก็ให้สะโบมาเลี้ยงทีมงาน70 ดอลลาร์เนาะพี่น้องก็ขอขอบคุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเลี้ยงทีมงานสะโบก็ดี ตอนนี้ก็กินก๋วยเตี๋ยวนี่ก็เข้าไปนี่รวมๆนี่สิ10ปลายถ้วย <laughs> แต่ก็สั่งเบียร์มาอีกพี่น้องเอ้ยเสียข้อขาด น้ำเก๊กฮวย
เปลี่ยนเสื้อก่อน
มาให้ทีมงานเฮากิน พี่น้องเอ้ยก็ มาสนับสนุนเพอเพิ่นว่าผู้ใหญ่ใจะดีว่ะ สนับสนุนเพอ
เฟอเฟอ
เฟอ
ฟอฟอ
โอ้ย
เฟอ
เฟอ
ถ้าเออแต่ต้องพอเฟอ
เพอ เพอก็คือก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อันห่านอันสาวอ่อนสาวอ่อน ห่านสาวอ่อนนะพี่น้อง อ้าวสบายดีจ้า ทีมงานเฮานี่ก็ขอบคุญขอบคุณ
ไปดี
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นแน่เพิ่นเลี้ยงทีมงานเฮานี่
ขอบใจเด้อที่ซื้อก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงกำลังเทสตอน
คือเว้าหน่อยแท้ ขอบใจคำเดียวนะ กำลังเพชร
ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อให้ร่ำให้รวยให้มั่งให้มี
เออ เออ
ไปที่สนับสนุนทีมงานเฮาเรื่อยๆมา
อืม อ้าวหัวหน้าทีมงานบักมวน
ว่าบ่เป็น
เว้าดูเจ้า
ว่าเป็น
เว้าสิยาวๆแน่เจ้านะ
แม่ว่ากินเอาเออบ่มักของเวียดเออว่าของแล้ว
นั่นบ่มักของเวียดลองมึงดู
ไฟใครเสร็จแล้ว
<laughs> จะว่าของเวียดก็คักอยู่ว่าจัก
เจ้าได้ ไป
สบายดีเจวอนคนสวย
เอาไปดีพี่น้อง
คนสวยแล้วก็
โทรศัพท์บ่มีสัญญาณพี่น้องเอ้ยหงุดหงิดเด้
คนสวยแล้วก็รวยมาก <laughs> หงุดหงิดแห้ง
หงุดหงิดแห้ง เบิ่งเลขเบิ่งหยังก็บ่ได้
โทรศัพท์บ่มีสัญญาณโอ้เจอ่อนไปทางใดวะโอ้ลบกล้อง <laughs>
ป้ามันยังอยู่ตื่นเลย
ตอนนี้ยังมาบ่ครบคุณระเบียบนี่จักสิมาหรือบ่พี่น้องเอ้ย
บ่มาเมาโหลด
บ่มาเมาโลด
เมาโหลดนะคะ
เอาออกโทรศัพท์นะ
เลี้ยงแต่มื้อนี้เด้อมื้ออื่นปิด <laughs> ไปหน้าไผหน้ามันได้บาทนี่
เมาโหลดเมาโหลด
ปิดฤดูกาลได้บาทนี่
เอวเห็ดจะทงให้ร้านเนี่ยเอว
ปิดฤดูกาลได้บาทนี่
แม่ก็มาใส่หน่อยเนาะ
กิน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 
หรือว่าจะเมื่อเพื่อนบ่
ได้อยู่ดอก เพราะว่าประเทศนะ
อิจฉาคนบ่เฮ็ดไร่ซะ
อีสานเนี่ยเนาะ
อิจฉาคนบ่เฮ็ดไร่ซะนาเด้เนาะพี่น้อง
อีสานเด้
คนบ่เฮ็ดนา
เอ้าว่ามันนี่คอยบ้านดงเขาว่าใส่ปุ๋ยน่ะใส่ตอนมันเป็นเช้าเด้อค่ะ
มันมายังวะ
<laughs>
คือได้ยินแต่เขาม่านได้ยินเขาเป็นเช้า
เขากำลังเอาแหวนมาใหม่
พอเรามันนั่นเป็นป้องกันบอกเขาเรามันใส่เป็นเช้านั้น
สาวพิน บ่เว้าหยังบ
ใส่แว่นนะดิ
่
ว่าบ่เป็นกำลังใส่แหวน
จักคำจักใด
ใจ
ผู้ใหญ่ใจดี อย่างว่าเขาเป็นเช้าแล้วเขาก็ยิบมือนี้
ที่เลี้ยงเนาะในมื้อนี้เนาะ
ยังมาจากว่าเลยนะ
โอ้ยจังมาอยากเว้าเห็นว่าก็อยากกินอย่างเดียว
อะไรยังไง
อิงอย่างแห้งอะลิ จนโตตูด ผู้สะอ่อนก็บ่มีเวลาพักเลยพี่น้องมาแต่ไร่แต่นาไปหว่านข้าวมืดมื้อ อ้าว
เอาเมื่อเขากะวัน ว่ามีลูก
ท่านหมอน่ะสิกินแต่อันข้อขาดนะบ่กิน
บ่กิน
เออพุ่นน่ะย่านกินบ่ได้
โอ้กินข้าวบ่ถูกกินบ่แห้งเลย
เพิ่น ได้หยังล่ะมาให้ลูกน้องกินน่ะ
ได้แกงจืดกับผัดหมี่
ของฝากของต้อน น่ะได้ผัดหมี่มาให้ลูกน้องกับแกงจืดพี่น้องเอ้ย
เน็ตหน่อยนี่
เออ
เน็ตกินอยู่บ่พัดมีนี่
จอก
กินบ่พัดมี
ทางนี่กับอันเห็นลวกก๋วยเตี๋ยวบ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ยยังบ่มีเวลาว่างนั่งเลยเอาสบายดีเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยว
ไปเอาจานมาอีกไหม
ตอนนี้ก็กำลังกะเกียมสิเปิดร้านใหม่ สลองไปเลยเด้อมื้อนี้มันจบไปเลย <laughs> มันสิดำหน้าแล้วเด้
ไปจอกใส่ กินได้อยู่เนาะ
พ่ออยู่บ่ <laughs> เงินสิพ่ออยู่บ่มาเมาเหมือนห่านเขานี่มันก็บ่จุบแล้วเนาะพี่น้อง เลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
ได้หมู่ลื่นอีกแหละเพิ่นก็เอาลูกมานำ
ขนมนมเนยลูกหลานนำมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
บ่ต้องย่านลื่นดอกลูกหมู่บ่ได้เกี่ยวใส่ตู้ก็ลูกเพิ่น
รวมทั้งหมดจักถ้วยก็ก๋วยเตี๋ยวน่ะ15ถ้วย แล้วก็มีในตะบอกตะเวนลูกซีนมีกระต้มขนมพี่น้อง รวมทั้งหมดทั้งมวลเท่าไหร่ก็
507,000 กับ7,000กีบ
507,000 กีบ
โอ้ยยังบ่ทันฮอดล้านเชียว
1 2 3 4 5อย่าถือซาเด้อพี่น้องข่อยกับมันนั่นบ่มีหยัง
อย่าให้กันอย่าให้กันบอก เอาภาพลงก็เด้อภาพหมอบินก็เด้อมื้อนี้
เป็น 7,000โอ้คือบ่มีเงินหรอก เท่าใด สองสามสี่ห้าหก
เออหวานเนาะมึงมีนะ
ร้านหนึ่ง
แม่นบ่เฮ้ยหกยังขาด
หนังเขาขาย
เอาหลับไปกินหน่อยหนึ่ง
พันหนึ่ง ขาด1,000
อืม
ไม่ใช่บุแมนเพื่อนตัวเองเราไปหาหรอก
นี่เด้อพี่น้องสนับสนุนแหละ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อ โอ้ยมันก็หายเด้
ที่มาอุดหนุนโอ้ยผัดที่ให้ มาอุดหนุนได้เงินมื้อนี่
มาให้ได้ให้เดี๋ยวบ่บ้าบ่มาซื้อเลย
ขายก๋วยเตี๋ยวได้500,000พี่น้อง
อ้าวเนาะ
ซึ่งแห้งดีใจจนน้ำตาสิไหลแหละพี่น้องเลย
ดีใจ อ๋อโชคมีไผมาอั่น อุดหนุนขนาดจึงเถื่อเด้อขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อ
อย่าหายเลย
500,000 ปลาย
ขอบคุณเจโบหลาย
โดยบ่เป็นหยังเอ้ยอย่าให้อย่าให้โอ้ย
มือหลังบ่มาซื้อน้ำอะไรแล้วกัน
เพิ่นดีใจมาก มีผู้ใหญ่ใจดีมาสนับสนุน
ๆเอ้า เออบ่เคยมีไผมา ซื้อหลายปานนี้เนาะ
ได้ โดย เมื่อชาวพินเป็นมือกล้องก็อย่าให้
โอ้ยขอดีใจขอได้กินพอพี่
คือกล่องแขวแฉง
โอเคไป กินเบียร์ต่อ น้ำตาจะหนอพี่น้องให้
มือกล้องเนี่ยว่าบ่เป็นแต่ยิ้มแขวกันที่แหง
แม่ข้าก็ดี
ปิดเองเด้อ
แม่ข้าก็จะน้ำตาไหลพี่น้องเอ้ยซาบซึ้งแห้งที่ผู้ใหญ่ใจะดีมาอุดหนุน เพราะปกติเพิ่นก็ขายเทื่อละ2ถ้วย3ถ้วยไปเรื่อยๆเนาะบ่ได้ขายแบบ
ว้าวช่วย
เจ้าอย่า
มื้อละ5-6ถ้วย
เจ้าอย่าซึ้งซึ้งคือซึ้งได้พ่อ
<laughs> เพิ่นดีใจเพิ่นดีใจมีผู้ใหญ่ใจะดีมาสนับสนุน สาวพินเศร้าและไหนะ
ได้แล้ว
สาวขายได้ไหดีใจได้กินเพอ
ดีใจได้กินเฟอกันยังบ่เศร้าอยู่หาหาอยู่
เพชรตอนนี้เมื่อเพชรจะขึ้นมาแล้ว
<laughs>
เอาอยู่ว่าเพชร
มากินยังมากินวะ
ก็คือเมื่อเพชรก็ไปอยู่
มวนมวนต่อทีมงานเท่ากับยังมาบ่ครบอ้าวอีเจ้
บรรเลง
อีเจ้บรรเลงต่อ เพลงหยังก็ได้
อย่าเพ่งไหน
ยังก็ได้
<laughs>